装神弄鬼什么啊？
คราวนี้จะเล่นตลกอะไรอีกล่ะ เฮ้ย เทียนหมิง
嗯？
เทียนหมิง
我一定要拿七星剑劈死那女的！
เอาละถึงตอนนี้ฉันจะฆ่าไม่นั่นด้วยดาบฉีซิง
大天，
เทียนเดี๋ยวก่อน
等我！
เฮ้ย นี่มันดาบฉีซิงนี่ เฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อะไรวะเนี่ย
干什么东西啊？
คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้กระจอกเอ้ย
只会耍贱招，
ปล่อยเพื่อนๆฉันได้แล้ว
有种就自己来！
แกมาเจอกับฉันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคานออกมาแล้ว คานออกมาแล้ว เฮ้ย มันอะไรวะเนี่ย ทำไมเทียนกลายเป็นแบบนี้เนี่ย
大天怎么变这样？
อีผีโรคจิตนั่น
该死女鬼！
หนีดิครับรอ